ไปดูความคืบหน้าล่าสุดกรณี การ แต่งตั้งประธานกรรมการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ประชุมบอร์ด มีมติเลือกศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์คนที่ สิบเก้า แทนนายพิชัยชุนหวชิระที่ได้ลาออกจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เป็นยังไงประเด็นนี้มันจะมีนัยยะอย่างไร ต่อจากนี้หรือไม่
ครับคุณกิติพงศ์เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า เอ่อเป็นเป็นกรรมการอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในโควต้าของสำนักงานกลต
อืม
นะครับแต่เนื่องจากว่าการลาออกไปของคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับที่ไปรับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับทำให้ประธานบอร์ดเนี่ยไม่มีนะครับขณะที่ภารกิจของตลาดหลักทรัพย์เองมีค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับทางคณะกรรมการ หรือบอร์ดของตลาดหลักทรัพย์ก็เลยมีการหารือกันนะครับเพื่อที่จะ ให้มีการแต่งตั้งนะครับประธานบอร์ดขึ้นมานะครับทีนี้ประธานบอร์ดเนี่ยคือโดยโดยโดยพฤตินัยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหรือไม่ส่วนใหญ่แหละนะครับเขาก็
อืม
มาจาก กรรมการที่เป็นโควต้าของกลตแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะมาจากในส่วนของที่เป็นสมาชิกบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจะไม่มีกันนะครับผมนะครับก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วในคณะกรรมการทั้งหมดสิบคนเนี่ยก็มีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับก็มีการเสนอคุณกิติพงศ์ขึ้นมานะครับมาเป็นประธานภารกิจแรกของคุณกิติพงศ์เนี่ยเนื่องจากว่าคุณกิติพงศ์เองเป็นประธานคณะอนุกรรมการสรรหาผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงจะ อันนี้คือภารกิจแรกเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับของตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ต้องอาศัยบอร์ดหรือกรรมการของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็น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 มามาพิจารณานะครับผมทีนี้ก็อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกรรมการอีกหนึ่งคนนะครับกรรมการอีกหนึ่งคนเองเนี่ยนะครับเป็นโควต้าของกลตที่จะมาแทนคุณพิชัยเนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งเดือนหรืออย่างช้าเนี่ยไม่น่าจะเกินสองเดือนนะครับเนื่องจากว่าทางนู้นเองเนี่ยทางกลตก็ต้องมีขั้นตอนในการที่จะ
อืม
สรรหาเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูประวัติของคุณกิติพงศ์กันบ้างนะครับคุณกิติพงศ์เองนะครับก็ ในแง่ของการศึกษาเองเนี่ยก็จบ <coughs> จบนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับจากจุฬาลงกรณ์เกียรตินิยมด้วยนะครับแล้วก็จบทางด้านปริญญาโทนะครับนิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จบทางด้านเนติบัณฑิตไทยด้วยนะครับแล้วก็ นิติศาสตร์มหาบัณฑิตด้วย นะครับเออนี่เออนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียของประเทศแคนาดาแล้วก็นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นเป็นมือกฎหมายคนหนึ่งเลยนะครับ คุณบูรพานะครับ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยนอกจากว่าเป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังดำรงตำแหน่งในหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนอีกหลายแห่งนะครับอย่างเช่นกรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรรมการบริหารสภากาชาดไทยกรรมการอยู่ในคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ แล้วก็เป็นประธานกรรมการหรือกรรมการอิสระแล้วก็ประธานกรรมการประธานคณะกรรมการบริษัทบรรษัทภิบาลแล้วก็ การพัฒนาอย่างยั่งยืนธนาคารไทยเครดิตด้วยเป็นกรรมการอิสระแล้วก็ประธานกรรมการบรรษัทภิบาลแล้วก็สรรหาบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดด้วยนะครับผมฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวแยกแยกเป็นทีละรายการละกันนะเอ่อในแง่ของ
ครับ
เอ่อประวัติการศึกษาในแง่ของประวัติการทำงาน นะฮะสำหรับ คุณกิติพงศ์เนี่ยก็แน่นอนฮะเป็นมือกฎหมายเอ่อระดับซือแป
อืม
แล้วก็เป็นบิ๊กเนมในวงการกฎหมายไทยในอดีตก็เป็นหัวเรือใหญ่ของ Baker McKenzie ก็ถือว่าเป็น law firm เอ่อยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะฮะ ในส่วนของประวัติการทำงานก็แน่นอนฮะ Baker McKenzie ก็เป็น ต้นสังกัดที่ก็เรียกว่าสร้างชื่อเสียงนะฮะหรือว่าคุณกิติพงศ์เองก็สร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรด้วย มากที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ เริ่มเข้ามาดำรงตำแหน่งนะฮะเป็นกรรมการในหน่วยงานสำคัญหลายหน่วยงาน ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นหน่วยงานสำคัญระดับใหญ่ด้วยนะฮะทีนี้ในเชิงของโครงสร้างคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็แน่นอนพอคุณพิชัยซึ่งก็ลาออกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ทำให้มีหนึ่งตำแหน่งที่ว่างลงนะก็ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องมีการ สรรหากันเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเป็นโควต้าของฝั่งกระทรวงการคลัง
อืมใช่ครับ
นะ นะฝั่งกระทรวงการคลังนะเอาให้ชัดเพราะว่าคุณพิชัยเองเนี่ยก็เป็นโควต้าของกระทรวงการคลัง
<laughs> อ่า ใช่ครับ
มาแต่แรกเริ่ม
ครับ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยไปดูสักนิดหนึ่ง พอทางคุณกิติพงศ์นะฮะก็ขึ้นมาเป็นประธานกรรมการ ก็ยังมีคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวย ที่ก็เป็น เอ็ม ดี ของทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะฮะยังคงดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมการอยู่ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีศาสตราจารย์พิเศษดรกิติพงศ์อีกท่านหนึ่งนะอันนี้กิติพงศ์กิตยารักษ์
ครับ ครับ
มีคุณคมกฤษเกียรติดุริยกุลหม่อมหลวงทองมกุฎทองใหญ่
ครับ
คุณทิติตันติกุลานันท์
อืม
คุณระวินบุญญานุศาสตร์คุณสุภโชคสุภบัณฑิตคุณโสภาวดีเลิศมนัสชัยและดรภากรปีตะทวัชชัยที่ก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะฮะ อันนี้ในเชิงของโครงสร้างที่ถามว่า ในยะในแง่ของภารกิจ แรกที่ คุณกิ๊ฟกิติพงศ์เนี่ยนะคุณกิ๊ฟเนี่ยนะ จะต้องเข้ามาดำเนินการก่อนเลยอันดับแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องของการ เคาะเลือกผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็ที่มีข่าวออกมาว่าไม่มีผู้ใดยื่นสมัครเข้ามาเลยนะ
อืม ครับครับ
ทำให้ต้องมีการขยายระยะเวลาในการรับสมัครเนี่ย
ครับ
ออกมาเป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
ก่อนที่จะปิดกล่อง มีกระแสข่าวออกมาว่ามีผู้มายื่นใบสมัครเนี่ยสองราย
อ่า
นะ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือคุณแมนพงษ์เสนานรงค์
ใช่ครับ
ปัจจุบันก็คือเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
คุณ แมนพงษ์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประวัติที่มาที่ไปที่น่าสนใจ
อืม
นะ ตำแหน่งปัจจุบันคือรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ ส่วนอีกหนึ่งท่านที่ตามกระแสข่าวที่ออกมาว่ามีแค่สองคนนี้
อืม
ไม่ชัดเจนว่าเป็นใคร
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีการแต่งตั้งคุณกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ท่านขึ้นมาเป็นประธานกรรมการแล้วเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่ามีผู้มายื่นสมัครนะ
อืม
ตำแหน่งผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ถึงประมาณ
เจ็ด
แปดถึงสิบ คน
อืมครับครับ
นะ แปดถึงสิบ คนนะ
ครับผมอืม
ไม่ใช่แค่สอง
อ่าครับอืม
เออตอนแรกมันอาจจะเป็นสองจริงๆก็ได้แต่นาทีสุดท้ายนี่ไม่รู้
ใช่ใช่ครับ ครับ
มีจากไหนเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะฮะซึ่งทางคุณกิติพงศ์ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้นะฮะแล้วก็
ครับ
จะมีการ เร่งในส่วนของการพิจารณาคัดเลือกกันโดยเร็วที่สุดนะฮะก็เพื่อให้เกิดเสถียรภาพต่อการ บริหารงาน ซึ่งคุณแมนพงษ์เสนานรงค์เนี่ยต้องบอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อเดียวที่มีออกมา
อืม
นะฮะว่ามีความชัดเจนว่าเป็นผู้ยื่นสมัคร แล้วก็ต้องบอกว่าตามกระแสข่าวเนี่ยก็ระบุว่าเป็นตัวเต็งนะ
อืมครับครับ
เป็นตัวเต็งขอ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 งตำแหน่งผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์
ครับ
คนใหม่ คุณแมนพงษ์เองเนี่ยก็ถ้าไปดูในแง่ของประวัติการศึกษานะครับปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจสาขาการเงินจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจสาขา Finance and Quantitative จาก Cleveland State University สหรัฐอเมริกา ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำได้ใช่ไหม
เป็นมือไอบีเป็นมือไอบีเป็นมือวาทนกิจที่สำคัญเลยนะครับผมคนนี้อืม
มือวานิชธนกิจระดับพระกาฬเลยไหม
ใช่ใช่ครับระดับพระกาฬเลยนะครับผมสำหรับคุณแบน
คือก็ต้องบอกว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการวานิชธนกิจอยู่ในแวดวงตลาดทุนมาเป็นเวลานาน
อืม ครับ
ฉะนั้นก็ย่อมที่จะเข้าใจ
ครับ
นะฮะปัญหามองเห็นโอกาสในการที่จะพัฒนาตลาดหลักทรัพย์ได้ต่อไปฉะนั้นก็ถือว่าน่าจับตามองคือตามกระแสข่าวเนี่ยก็ระบุว่าเป็นตัวเต็งในการที่จะได้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่นะฮะ ดูจากชื่อชั้นแล้วก็ต้องบอกว่า เหมาะสมนะ เหมาะสมแต่ส่วนของการคัดเลือกเนี่ยจะเป็นอย่างไรอันนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูความชัดเจน
ใช่ครับเหมาะสมครับ เดี๋ยวต้องดูทีหนึ่ง ต้องรอดูทีหนึ่งนะครับอ่า
ใช่ไหมฮะเพราะส่วนที่เหลือเนี่ย ยังไม่ชัดเจนว่ามีใครบ้างที่มายื่นสมัครกันนะฮะอ่ะก็ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวเราคงได้รีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไป